ที่ท่านเศรษฐา ทวีสินพูดนะครับผมก็มองว่าเป็นเรื่องที่ดีครับใช่ครับครั้งนี้เราใช้คำว่าเราไม่ได้มาเป็นที่หนึ่งในการเลือกตั้งนะครับถามว่าผิดพลาดร้ายแรงไหมผมว่าก็ไม่นะครับเพราะว่าเรายังอยู่ในฝ่ายของประชาธิปไตย
สำหรับเมย์แล้วก็น้องๆนะคะ จะมีน้องที่แบบอายุไม่ถึง 30อ่ะหลายคนที่เข้ามาเป็นสมัยแรกด้วย มองว่าอยากเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยพรรค transform
คนรุ่นใหม่เนี่ยจะเป็นคนที่กล้าคิดกล้าทำส่วนคนรุ่นเก่าเนี่ยเขาก็มีองค์ความรู้มีภูมิ อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญของพรรคเพื่อไทยที่รวมระหว่างคนรุ่นเก่าคนรุ่นใหม่เข้าด้วยกัน
เราเล็งเห็นนโยบายต่างๆดีๆของพรรคเพื่อไทยมากมายที่ผมรู้สึกว่านโยบายของพรรคเพื่อไทยเนี่ยครับจับต้องได้นโยบายดีๆนะครับใครก็พูดได้นะครับแต่ผมก็เชื่อว่าพรรคที่ทำได้ก็คือพรรคเพื่อไทย
คือพรรคเพื่อไทยเนี่ยผมศึกษาดูแล้วเป็นพรรคที่ มีนโยบายชัดเจน แล้วมีผลงานที่ชัดเจนนะครับ แล้วก็ นโยบายแต่ละนโยบายเนี่ยใช้ได้จริง แล้วทุกวันนี้ก็ยังใช้อยู่นะครับ
เมย์เชื่อมั่นพรรคเพื่อไทยเรื่องแรกนะคะ นโยบายค่ะ เพราะพรรคเพื่อไทยนะคะ พูดแล้วทำได้ นโยบายอะไรที่พรรคเพื่อไทยคิดนะคะ แล้วก็เสนอทำได้จริงค่ะ ถึงแม้จะโดนทั้งยุบทั้งเจอปัญหาหลายสิ่งหลายอย่าง แต่เขาก็ยังยืนได้จนถึงทุกวันนี้นะคะ เมย์มั่นใจว่ายังไงพรรคเพื่อไทยก็อยู่ได้ตลอด
แต่พอทีเนี้ยเราไม่ได้เป็นอย่างที่หวังแล้วตอนเนี้ย บรรยากาศหรือความรู้สึกเป็นยังไงบ้าง
เราก็รู้สึก เสียใจนะครับนิดนึงแล้วก็รู้สึก ตกใจแต่ณวันนี้เราก็ต้องสู้นะครับ ไปกับพรรคนะครับ
สิ่งที่เราถูก disrupt เราถูก เปลี่ยนแปลงในสิ่งต่างๆช่วงที่ผ่านมานะครับเราอาจจะปรับตัวไม่ทันหรืออาจจะวางกลยุทธ์ที่ผิดพลาดเราต้องเรียนรู้นะครับกับสิ่งที่เราผิดอย่างแรกต้องยอมรับครับว่าเราเดินหน้ามาผิดทางเราก็ต้องแก้ไขแล้วก็ก้าวเดินต่อครับไม่ต้องมาจมปักอยู่กับสิ่งที่เราผิดพลาดไปนะครับ
คือจริงๆแล้วพรรคเพื่อไทยนะคะ เจอปัญหามาโดยตลอด แต่สามารถแก้ได้ตลอดนะคะ เพราะฉะนั้นในเรื่องนี้นะคะ เมย์มองว่ายังไงพรรคเพื่อไทยทำได้แน่นอนนะคะ ถ้าเกิดในการ transform ของพรรคเนี่ย ในสถานการณ์ปัจจุบันเป็นยังไง เมย์อยากให้แบบปรับตามให้ทัน ถ้าเราช้า เราก็จะยิ่งช้ากว่าใครเขา เมื่อก่อนอาจจะมองแบบเดือนหน้า แต่ว่าตอนนี้มันไม่ได้แล้ว เพราะอะไร เพราะว่าโลกมันไวมากนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดยิ่งรู้ปัญหาสามารถ transform ได้ไว หรือมี solution ที่แก้ปัญหาได้ไว ก็มั่นใจว่าทำได้แน่นอน
พรรคเพื่อไทยเนี่ยจริงๆเราเป็นพรรคที่รวบรวม3 generation ครับคนรุ่นใหม่นะครับคนรุ่นตรงส่วนกลางแล้วก็คนที่เป็นผมใช้คำว่าผู้มากประสบการณ์แล้วกันเนาะผ่านมาหลากหลายเวทีสิ่งที่ผมได้สัมผัสนี้ก็มีความอบอุ่นรวมถึงเราได้แชร์ประสบการณ์ ได้รับฟังผู้ที่มีประสบการณ์รวมถึงผู้ที่มีประสบการณ์เองเนี่ยก็ให้โอกาสคนรุ่นใหม่นะครับไม่งั้นก็คงไม่มีผมมานั่งอยู่ตรงนี้นะครับ
ผมมั่นใจนะครับว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยมีคณะผู้บริหารและทีมงาน แล้วก็มีสสที่เป็นทั้งคนรุ่นใหม่นะครับที่กล้าคิดกล้าทำนะครับ แล้วก็มีทั้งคนรุ่นเก่า ที่มากประสบการณ์มีความรู้ความสามารถ ผมว่าพรรคเพื่อไทยสามารถที่จะปรับเปลี่ยนแล้วสมัยต่อไปก็จะสู้ศึกเลือกตั้งได้ครับ
พรรคเพื่อไทยเราเนี่ยครับแม้ว่าเราจะไม่ได้มาเป็นที่หนึ่งแต่สิ่งที่เรายึดมั่นและอุดมการณ์นะครับเรายังยึดมั่นที่จะทำเพื่อพี่น้องประชาชนผมก็เป็นอีกหนึ่งคนนะครับที่ต้องการมาเป็นกระบอกเสียงของพี่น้องประชาชนวันนี้อยากจะฝากพี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับร่วมกันติดตามแล้วก็ร่วมกันเป็นส่วนหนึ่งของการเปลี่ยนแปลงในการแก้ไขกับพรรคเพื่อไทยครับ
ช่วยกันคิดจนแบบรอบหน้าต้องทำยังไงเฮ้ยเราจะต้องปรับที่ตัวเราด้วย ปรับในพื้นที่ด้วย เราต้องเอาพวกอย่างเงี้ยมาเสนอพรรคด้วย ให้แบบไปเป็นทีมเดียวกัน เพราะว่ารอบหน้าเนี่ยเราต้องยังไงเราต้องกลับมาอีกแน่นอนแบบยิ่งใหญ่ด้วย เนี่ยคิดอย่างนี้กันเลยนะหลาย ๆ คนรวมหัวกันคิด